และบ้านหลังนี้นะคะ ยังเหมาะกับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือกลุ่มวัยเกษียณที่ต้องการบ้านสวยๆ มีพื้นที่ส่วนตัว สงบใกล้ชิดธรรมชาติ แนนก็ขอแนะนำบ้านหลังนี้เช่นกันค่ะ บ้านหลากหลายสไตล์ในชุมชนน่าอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ในราคาไม่เกิน 2.5 ล้านเป็นยังไง มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแนนบายเออร์ไกด์ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เซนต์เนเจอร์ 19 บ้านร้อง ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สำหรับชุมชนที่นี่นะคะ มีความน่าอยู่แล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าวิถีชาวบ้านของที่นี่นะคะ เขายังเป็นชาวบ้านชุมชนเดิมที่มีการทำไร่ไถนากันอยู่เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ร้านค้าชุมชนของที่นี่ห่างจากโปรเจกต์ไซต์เราเพียง 200 เมตรเท่านั้นค่ะและเขานะคะมีการขายอาหารเช้าข้าวสารแล้วก็ขายของชำค่ะ เรียกได้ว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวสันกำแพงเดิมเลยนะคะ และการสัญจรไปมาของที่นี่ค่ะ ชุมชนไม่แออัดมาก สามารถสัญจรกันได้อย่างสะดวกสบายรถไม่ติดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ภายในโปรเจกต์ของเราค่ะ ถนนกว้างถึง 7 เมตรเลย รถสามารถที่จะสวนกันได้อย่างสบายเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เหมาะกับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนบ้างนะคะแนนขอแนะนำเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานโซนสันกำแพงค่ะ ใกล้ๆนี้นะคะ ระยะห่างไม่เกิน 12 กิโลเมตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนธนาคารห้างร้านต่างๆนะคะ บริเวณตำบลสันกำแพงค่ะ แล้วก็โซนแยกบ่อสร้างตลาดเจริญเจริญนะคะ ก็สามารถที่จะมาซื้อบ้านอยู่ในทำเลนี้ได้ค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ยังเหมาะกับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือกลุ่มวัยเกษียณที่ต้องการบ้านสวยๆ มีพื้นที่ส่วนตัว สงบใกล้ชิดธรรมชาติ แนนก็ขอแนะนำบ้านหลังนี้เช่นกันค่ะ สำหรับพื้นที่บริเวณโรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถของเราค่ะ สามารถจอดรถได้ 2 คันด้วยกัน มีการทำทรายล้างให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ระยะประตูจอดรถสามารถที่จะเปิดปิดประตูได้อย่างสะดวกสบายมากเลยค่ะ นอกจากนี้ตัวหลังคาโรงจอดรถเนี่ยสูงราวๆ 3 เมตรเลยนะคะทำให้โรงจอดรถของเราค่อนข้างที่จะโฟลว์ดูกว้างไม่อึดอัดนะคะ และเรายังมีสเต็ปเบรกล้อสำหรับถอยจอด และทำให้รถไม่ถอยชนบ้านตัวเองด้วยค่ะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวแนนจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมภายในตัวบ้านกันนะคะ ว่าภายในตัวบ้านหลังนี้ ฟังก์ชันใช้สอยตอบโจทย์เพื่อนๆมากน้อยขนาดไหนค่ะ เข้ามาเราก็จะเจอกับห้องโถงลักษณะตัว L นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าโถงเล็กบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ภายในตรงนี้นะคะจะมีมุมเล็กๆ ตรงนี้สามารถที่จะใช้เป็นมุมนั่งเล่นหรือว่ามุมทำงานได้นะคะ และเป็นมุมรีแลกซ์ในวันหยุดหรือว่าช่วงกลางคืนของเราได้นะ ตรงนี้มีกระจกวงกลมนะคะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูละมุนมากขึ้นนะคะ ขยับเข้ามาภายในส่วนของตัวโถงกลางนะคะ โถงกลางเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าขนาดตัวห้องโถงมีพื้นที่กว้างขวางมากๆสำหรับทำกิจกรรมภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นโซน living ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะวางในส่วนของชุดโซฟาตัว L ได้ค่ะ ถัดมาข้างหลังอีกหน่อยตรงมุมกระจกวงกลม สามารถที่จะวางชุดโต๊ะทานข้าว 4 ที่นั่งได้อีกต่างหากค่ะ ทีนี้แนนจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของห้องนอน Master Bedroom กันค่ะ สำหรับห้องนอน Master Bedroom เนี่ยจะอยู่ติดกับบริเวณโรงจอดรถของตัวบ้านค่ะ ห้องนอน Master Bedroom จะมีห้องน้ำภายในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวมีขนาดกว้างขวาง แล้วก็การปูกระเบื้องของเขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ เขาปูเต็มพื้นที่ ลายกระเบื้องสวย แล้วก็มี texture สัมผัสด้วยค่ะ ขยับมาดูในส่วนของโซนนอนกันสำหรับห้องนี้ค่ะ โซนนอนจะเห็นว่ามีจุดปลั๊กให้ถึง2ฝั่งด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะนอนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ สามารถที่จะชาร์จแบตนอนเล่นมือถือชิลๆได้เลย มาดูในส่วนของห้องนอนที่ 2 กันค่ะ ห้องนอนห้องที่ 2 จะอยู่ติดกับบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้ เปิดดูวิวด้านหน้าได้ค่ะ จะเห็นวิวต้นสนขนาดสูง 4 เมตรของเรานะคะ เรามาดูกันที่ห้องนอนที่ 3 กันค่ะ ห้องนอนที่ 3 จะอยู่ติดกับห้องนอนห้องที่ 2 เลยนะคะ อยู่บริเวณด้านในสุดของตัวบ้าน ห้องนี้จะอยู่ติดกับห้องน้ำที่ 2 ค่ะสำหรับตัวห้องนอนห้องนี้สามารถที่จะใช้เป็นห้องเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ มีกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เหมือนมีประตูให้น้องๆไว้ส่องสัตว์ ส่องอะไรด้านนอกได้เลย เรามาอยู่กันที่ห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวหลังนี้มีขนาดกว้างขวาง มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวตัวยูค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ และห้องครัวบ้านหลังนี้เขามีการทำตู้แขวนติดฮูดแล้วก็พร้อมเตาแก๊สให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่ชอบทำอาหาร ชอบทำขนมเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขามีเยอะมากๆ สามารถที่จะบิวเพิ่มได้ด้วยค่ะ และโซนสุดท้ายจะเป็นในส่วนของ drying zone นะคะ หรือว่าโซนซักล้างนะคะ อยู่บริเวณด้านหลัง จะเห็นว่าเรามีเตรียมจุดก๊อก จุดปลั๊ก และรวมถึงต่อเติมเฉลียงกันศาสตร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีชื่อว่า Master Road ค่ะ แบบบ้านหลังนี้ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยกว้างถึง 148 ตารางเมตรเลยค่ะ ขนาดที่ดินของเขามีขนาดที่พอดีมากๆเลยอยู่ที่ 63 ตารางวาค่ะ และใครนะคะที่กำลังมองหาสินเชื่อนะ ช่วงปลายปีนี้ธนาคารเขามีดอกเบี้ยพิเศษ ถ้าฮอตสุดๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นของธอส.ค่ะ ฉลอง 71 ปี 0.71% เท่านั้นนะคะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษปลายปีนี้ และที่แนนรู้มานะธนาคารอื่นเขาลด MRR อีก 0.25% เลยค่ะทุกคน โปรฮอตขนาดนี้ไม่ซื้อบ้านไม่ได้แล้วนะคะสำหรับช่วงปลายปีนี้ค่ะ และบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาไม่ถึง 2.5 ล้านค่ะ ราคาของเขาอยู่ที่ 2,450,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 บาทค่ะ หากใครที่กำลังมองหาบ้านโซนนี้นะคะ เรทผ่อนเนี่ยแนนจะไล่ลำดับให้เลยนะ 40 ปีผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 บาท 30 ปีผ่อนเพียง 13,000 บาท 20 ปีผ่อนอยู่ที่ 16,900 บาท และผ่อนระยะสั้น 10 ปีอยู่ที่ 23,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ซื้อบ้านกับ QDHouse ของเราค่ะ เรามีบริการหลังการขายอย่าง QDHouse Mate คอยดูแลคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันงานต่างๆ 1 ปีเต็มนะคะ และรับประกันโครงสร้าง 5 ปีเต็มด้วยกันค่ะ หรือใครที่อยู่ต่างประเทศไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เราก็มีบริการในการทำความสะอาดตัดหญ้าให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังมี Material Store ในการขายสินค้าที่จะช่วยให้คุณอยู่อาศัยง่ายขึ้นกับบ้าน QDHouse ของเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากใครที่สนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อหาแนนได้ที่เบอร์ 0829471464 ค่ะ ต้องการบ้านเชียงใหม่แจ้งได้ที่ QDHouse Property แล้วเราจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาทางนี้ไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น